สวัสดีครับ วันนี้นะครับสมชายนะครับฝ่ายขายที่ดินนะครับ วันนี้นะครับเราพามาที่อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับ ตรงนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลนะห้วยขวาง ที่เห็นนะครับในภาพนะครับแมคโครอยู่ด้านหลังใช่ไหมฮะไม่ใช่ห้างสรรพสินค้าแมคโครนะครับรถแมคโครนะครับ ตอนนี้นะครับ ฝน โปรยปลายลงมาหลายวันนะครับ แต่ทางเราเนี่ย ก็ยังไม่ย่อท้อนะครับ นอกจากจะตกหนักจริง ๆ ตอนนี้เราพัฒนาเฟสที่1เนี่ย เทถนนแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ ปรับสภาพดินเพื่อจะมา ถมดินตรงนี้ครับ เฟสที่2ด้านหลังนี้นะฮะ นี่นะครับ เฟสที่2ของเรานะภาพจะมืดๆนิดนึงตอนนี้ฟ้าก็ครึ้ม เนี่ยเฟสที่2จะเห็นตรง รถแทรกเตอร์นะครับ ตัวนี้นะครับ ลากยาวไป ลิบๆตรงนู้นนะครับ จะมีต้นมะพร้าวอยู่นะฮะต้นมะพร้าว โครงการเฟสที่2ครับถึงต้นมะพร้าวนะครับ ตรงนี้ ทำเลสวยนะครับ ข้างหลังเป็นนาบัวนะไม่ใช่บึงน้ำนะครับ นาบัวนี่ครับ ภาพมุมกว้างๆรอบโครงการนะครับ นี่ครับยังเปิดขายอยู่นะครับ เฟสแรกนะครับ ก็ขายได้ไปหลายแปลงนะครับ เราก็เลยเปิดทำเฟสที่2อยู่ ตรงนี้เข้าจากถนนมาลายแมนมาเพียง300 เมตรนะครับ ถ้าใครผ่านมาถนนมาลายแมนนะครับ ก่อนจะขึ้นทางด่วน M81 สัก 4-5 กิโลนะครับ เลยไปหน่อยก็ม.ราชภัฏ นครปฐมนะครับ ตรงนี้นะครับมาตรงหัวโค้งตรงวัดราชไสเลี้ยวเข้ามานะครับ ที่ดินตรงนี้นะครับ เข้าจากถนน มาลายแมนมา 300 เมตร แล้วก็จากที่ดินเรานะครับ ถ้ามุ่งหน้าเข้ามาที่ดินอยู่ขวาใช่ไหมแล้วเลยไปอีกหน่อยอีก 300 เมตร ก็เป็นเซเว่นไล่ระดับครับ CJ แล้วก็วัดราชไสตรงนี้ทำเลดีทำเลสวยนะครับ ที่ดินปรับสภาพเรียบร้อย ผ่อนได้นะครับ ไม่เช็คเครดิตนะครับ ที่ดินผ่อนได้นครปฐมยังไงสมชายฝ่ายขายฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆติดตามที่ดินเรามีมากกว่า 10 โครงการนะครับ ตอนนี้มีทั้งหมด 4 อำเภอนะครับ มีที่นี่ครับที่เราอยู่ตรงนี้ก็คือกำแพงแสนนะครับอำเภอกำแพงแสน มีอำเภอบางเลน อำเภอ ดอนตูมแล้วก็อำเภอนครชัยศรีนะครับ โครงการดีๆนะครับ ผ่อนได้นะครับ ไม่เช็คเครดิตนะครับ บัตรประชาชนใบเดียวเท่านั้น โฉนดพร้อมโอนนะครับ ยังไงฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สมชายสวัสดีครับ เจอกันใหม่ครับ